สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวยูทูบทุกท่าน มาเจอกันกับอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้เก็บงานเสร็จอีกเส้นหนึ่งแล้วครับ กับรถเกรดแคท 140 H งานรับจ้างปรับเกรดถนนหินคลุก ก็ ตรงนี้ความกว้าง 5 เมตรครับ ความกว้าง 5 เมตร จะได้หรือเปล่าความกว้าง 5 เมตร ก้าวเท้าดูครับ 1 2 3 4 5 โอ้ 5 เมตร 20 ตรงนี้มันเป็น พื้นเก่ามันเละครับ เราต้อง นี่ครับ เกรดตัวเล็กๆตัวเละๆออก ตัวเละๆนี่ออก แล้วก็ มิกหินคลุกใส่กับลูกรังครับ มันจะเป็นสภาพแบบนี้ครับ จะเป็นออกแดงๆหน่อย แดงๆก็มีเม็ดหินคลุก แบบนี้แน่นดีครับถ้าเราไม่มิก ลูกรังใส่ รับรองครับมอเตอร์ไซค์นี่ ขี่มาเนี่ยมี สะบัด ล้ม แข้งขาแตกแน่นอนนะครับ เราต้องมิกใส่ลูกรังแบบนี้ครับให้แน่น ให้เม็ดมันเกาะอยู่ครับไม่ให้มัน กระเด็นออกเวลารถขี่ รถบดก็ให้ เก็บงานครับเหยียบ บด ให้เก็บงาน วันนี้ก็เสร็จไปอีกเส้นหนึ่งแล้วครับเดี๋ยวก็จะไปต่ออีกเส้นหนึ่ง แถวนี้มีแต่ป่ายางครับพอฝนลงมามันก็ ดินชั้นล่างก็ไม่แห้งมันร่มตลอดไม่ค่อยมีแดดครับ รถบดก็เก็บงานครับ เจ้าซาไก สั่นสะเทือน วันนี้ขับโดยจารย์ไก่ครับ จารย์ไก่มารับหน้าที่ขับรถบดให้1 วัน ก็ขับเซียนมากเลยครับคนอื่นเขานั่งขับจารย์ไก่ยืนขับครับ โอ้โห ยืนขับคนอื่นเขานั่งขับ ถอยหลังด้วยแหมแน่นอนจริงๆ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้ว จารย์ไก่ก็บดแบบเนียนๆ เลย เยี่ยม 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 คนอื่นเขานั่งขับครับ จารย์ไก่ยืนขับ โอ้ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ